ครับคืนนี้น่าว่าจะเป็นเป็นไฮไลท์พิเศษสำหรับ เครือข่ายเยาวชนลุ่มน้ำสายบุรีและก็พวกทีมงานที่มาร่วมด้วยช่วยกัน อาจจะมีอะไรที่ที่ที่เป็นไฮไลท์และเป็นช็อตเด็ด เดี๋ยวยังไงคืนนี้เราเราเรามาติดตามกัน
ทีมมีเดียของเราก็จะตามไปสัมผัสกับพวกเขาอย่างใกล้ชิดคืนนี้ ว่าพวกเขาจะมีวิธีการดำรงชีวิตอยู่ในหุบเขาลูกนี้ได้อย่างไร
หลังจากนี้ที่ที่เราเราได้คุยกันว่าจะลงไปหาปลา อย่างอย่างเริ่มแรกที่เราหวังไว้ ก่อนที่การเดินทางจะมาถึงณจุดจุดนี้เราหวังเพื่อที่จะได้ดูแล้วก็ได้สัมผัสถึงกลิ่นอายของต้นน้ำสายบุรีจากที่เราเคยเคยได้ดูกันว่าลุ่มน้ำสายบุรีเป็นลุ่มน้ำที่ใหญ่แล้วก็มีอารยธรรม และมีวัฒนธรรม มีความมั่นคง ในแต่ก่อน วันนี้เรา ไปพิสูจน์กันไปพิสูจน์กันว่า ต้นน้ำจริงๆแล้วมันเกิดจากลำธารอะไร มันมันมีความพิเศษยังไง จากที่เราไม่เคยเห็น พันไม้ที่แปลกตา วันนี้น่าว่าจะได้เจอ
ที่เราจะถึงแหล่งที่ พี่น้องของเราชนพื้นเมืองที่เนี่ยซาไกเขา หา หาปลากันเนี่ยก่อนที่เราจะถึงตรงนั้นนะ นี่คือ จุดแรกๆที่หนึ่งครับของลุ่มน้ำสายบุรี
ครับผมนะครับ อ่าตั้งแต่เรา ออกจากที่พักมาประมาณช่วงนั้นกี่โมงครับ เก้าโมง เก้าโมงนะครับมาถึงจุดนี้นะครับเราได้ผ่าน เนินสูงนะครับแค่สองเนินนะครับอ่านะครับแล้วก็มาลงที่จุดอ่าลำธารแห่งนี้นะครับเราก็เห็นภูมิทัศน์อ่ารอบๆลำธารนะครับก็เห็นสังเกตนะครับเป็นหินสวยงามนะครับน้ำใสนะครับในน้ำนะครับเราสังเกตเห็นปลาหลายๆชนิดนะครับอันนี้เราจะ ทราบถึงความอุดมสมบูรณ์ ในป่าแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นป่า เป็นแหล่งต้นน้ำ ของที่เราที่จะมาถึงนะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับทางข้างหน้านะไม่ทราบว่าอีกกี่นาทีนะครับซึ่งตอนนี้ ชนเผ่าพื้นเมืองเราได้นำไปข้างหน้า เป็นน่าจะกิโลแล้วนะครับงั้นเราเราต้องไปนะครับ นะอีกสักครู่หนึ่งนะครับคิดว่าเราไปเจอแหล่ง หาปลานะครับซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำซึ่งเป็นลำธารกว้างลึกนะครับซึ่งจุดนั้นก็จะมีน่าจะมีปลาให้เราเห็นนะครับนะครับ
Nishikoi nakaya gine numonoye. Nishansa chuna kihi hai ye. Hana ye hi hai.
J.